สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับ น่าเสียดายที่พ่ายตกรอบไปในศึก เอฟ เอ ครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันนิดนึงเจาะกันนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่จะลุยกันต่อหลังจากนี้ในศึกพรีเมียร์ลีกเข้ามาแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันหน่อยครับเลสเตอร์ซิตี้ครับพ่ายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างน่าเสียดาย ทั้งที่ออกนำไปก่อนจากบ๊อบบี้เดคอร์โดวาริสในช่วงท้ายครึ่งแรกเป็นประตูในนาทีที่สำคัญ ซึ่งปกติเนี่ยเลสเตอร์จะเป็นฝ่ายเสียมากกว่าได้ในนาทีแบบนี้นะครับ แต่ว่าประตูของบ๊อบบี้เนี่ยอาจจะมาจากโชคช่วยครับ แต่ก็ต้องชมการทำเกมรุกของบิลาเอคานูสครับที่หักข้อด้วยซ้ายเปิดเข้ากลาง มาให้ เอ็น ดี ดี ครับแปะด้วยเท้าขวาอัดเข้าไป โอนาน่าเนี่ยใช้เท้าสกัดไว้ได้ ก่อนที่บอลจะกระดอนมาชนบ๊อบบี้เข้าประตูไปครับ จบครึ่งแรกเลสเตอร์ซิตี้บุกมานำหนึ่งประตูต่อศูนย์ต้องบอกว่าการกลับมาของวินเฟรด เอ็นดีดีครับเติมพลังงานในแดนกลางอย่างเห็นได้ชัดเลย ในขณะที่เลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับสิ่งที่แฟนบอลอยากเห็นนั่นก็คือจิตใจที่พร้อมจะสู้ใส่สุดเกือบทุกจังหวะ ก็ขอให้เก็บวิธีการเล่นแบบนี้ลงไปเล่นต่อในศึกพรีเมียร์ลีก อย่างเช่นจังหวะที่สำคัญครับที่อเลฮันโดกานาโชหลุดเข้ามายิง จังหวะแรกในวอลฟัสพุ่งเข้ามาขวางครับสไลด์เต็มตัวเลยครับสกิดบอลแล้วบอลมันก็ไปข้ามหัวแมตต์เฮอร์เมนเซน บอลยังแรงอยู่แล้วก็กำลังพุ่งเข้าหาประตูครับ อีกแค่หลาเดียวเนี่ยจะข้ามเส้นแล้วครับ คาเลบโอโคลีวิ่งเข้ามาสุดสปีดสุดแรงเลยครับ แล้วก็เตะบอล บอลกระแทกคานก่อนที่เพื่อนร่วมทีมจะช่วยเก็บบอลจากจังหวะนี้ไว้ได้ อ่า เห็นแบบใจสู้แบบนี้ก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเลย ยอดเยี่ยมเลยครับ แต่แล้วเจ้าบ้านก็มาตีเสมอได้สำเร็จครับ จากการเปิดเกมรุกจากริมเส้นฝั่งซ้ายเข้ากลางก็ต้องยอมรับว่าทางด้านเลสเตอร์เนี่ยพยายามคุมโซนกันแน่นแล้ว จากจังหวะบอลที่ฮอยลุนยิงไปติดวอลฟาสเนี่ย มันดันกระดอนไปเข้าทางของโจชัวเซิร์กเซ่ครับ ก็โดนยิงจ่อๆครับเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ซึ่งไอการเปิดบอลจากด้านข้างเข้ามาเนี่ยเลสเตอร์ก็เสียบ่อยนะ ก็เสียบ่อยเหมือนกัน ภาพรวมวันนี้ทีมเยือนไม่ได้เสียเปรียบแมนยูเลยนะครับ เล่นกันสูสีในบางช่วงในบางตอนเลสเตอร์ดูจะมีทรงกว่าซะด้วยนะ ก็ต้องบอกตรงๆ เพราะแมนยูไม่ได้เล่นดีนะครับ ต้องบอกว่าผัดกันรับผัดกันลุกแบบติดๆขัดๆทั้งคู่แต่ข้อดีคือมันเห็นความใจสู้ของนักเตะ กระทั่งช่วงทดเวลาเจ็บครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ฟรีคิก แล้วก็เป็นบรูโน่แฟร์นันด์ก็เปิดไซด์ก้อยเข้าสู่พื้นที่ในกรอบเขตโทษ แล้วก็แฮร์รี่แม็กควายครับโขกเต็มหน้าผากเลยครับ บอลพุ่งตกพื้นผ่านแมตต์เฮอร์แมนเซนเข้าไป ซึ่งแหมดูจากภาพช้าแล้วเนี่ย ด้วยสายตานะกี่รอบต่อกี่รอบก็ดูเหมือนว่าลูกนี้มันจะล้ำหน้าครับ เพียงแต่ว่าผู้ตัดสินผู้กำกับเส้นไม่ยกธงนะกรรมการไม่เปลี่ยนคำตัดสินครับ ลูกนี้ก็เลยกลายเป็นประตูชัย ส่งผลให้เลสเตอร์ซิตี้ตกรอบ เอฟ เอ คัพไว้แค่รอบสี่ ซึ่งจริงๆถ้าเป็นรอบห้าเนี่ยจะมี วี เอ อาร์ เช็คนะ แต่แหมเจ้ากรรมนะก็ดันไม่มี วี เอ อาร์ ในรอบนี้สิ ก็โอเค ความผิดพลาดบางส่วนก็อาจจะมาจากผู้ตัดสินครับ ตกรอบก็ตกรอบ พอยอมรับความจริงแล้วก็กลับมาโฟกัสในศึกพรีเมียร์ลีกครับมาเอาจริงกันในถ้วยนี้ดีกว่านี่คือสิ่งสำคัญจริงๆนะหลังจากนี้ครับสามเกมจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรเดี๋ยวเทียบกับเกมแรกนัดแรกหลังจากนี้ในศึกพรีเมียร์ลีกครับจะเป็นการเปิด King Power ต้อนรับการมาเยือนทีมปืนใหญ่อาร์เซนอล ที่เป็นทีมที่ตกรอบในบอลถ้วยหมดแล้วเหมือนกันเลยก็พร้อมที่จะเดินหน้าเต็มที่เพื่อไล่ล่าจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลครับในนัดแรกเนี่ยเลสเตอร์บุกถิ่นเอมิเรตสเตเดียมจริงๆแล้วก็เสียประตูเหมือนในวันที่เจอกับแมนยูเลยครับเสียจากทางด้านซ้ายทีนึงทางด้านขวาทีนึงเสียสองประตูแต่ก็ยังไล่สู้ตีเสมอมาได้เพื่อนๆอาจจะจำประตูสุดสวยของเจมส์จัสตินที่วอลเล่ด้วยเท้าขวาพุ่งเข้าไปนะสวยงามมากๆนะครับแต่ปัญหาเดิมนั่นก็คือการเสียประตูในช่วงนาทีสำคัญ ห้านาทีท้ายนี่เสียสองประตูรวดเลยครับจะจบอยู่แล้วครับจบเก้าสิบนาทีเลสเตอร์ยังมีคะแนนอยู่เลยแต่ว่าพอจบเกมเนี่ยกลายเป็นว่าไม่ได้โดนนำ จาก สองสอง เป็น สามสอง นะครับจบ สี่สอง เลยก็น่าเสียดายครับอีกไม่กี่นาทีก็จะแบ่งแต้มกลับออกมาได้แล้วเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านไม่รู้จะได้เปรียบเสียงเชียร์หรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่รู้กันปัจจุบัน King Power ครับมีเสียงโห่มากกว่าเสียงเชียร์ซะแล้วนะครับก็ต้องรอลุ้นกันว่ายังไงดีก็อยากให้เล่นในแบบที่วันเจอแมนยูนะครับวิ่งสู้ฟัดเพราะเห็นแล้วครับวันที่นิวคาสเซิลเอาชนะอาร์เซนอลได้ก็ใช้วิธีนี้วิ่งให้หนักขยันเข้าไว้แน่นอนศักยภาพของเลสเตอร์ซิตี้ผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นในแดนแหมในแดนไหนๆก็ตามก็คงยังสู้นิวคาสเซิลไม่ได้แต่ถ้าใจสู้ไว้ก่อนก็ผมก็ว่ายังมีลุ้นนะก็ว่ายังมีลุ้นก็ใช้ลูกขยันแล้วกันนะครับเกมต่อมาพบกับเบรนท์ฟอร์ดครับซึ่งนัดแรกก็โดนสอนบอลยับเยินเลยครับบุกไปที่บ้านของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยไม่เคยเป็นเรื่องง่ายอยู่แล้วโดนประตูแรกจากโยฮันวิซ่าเจอแฮตทริกของเควินชาเดอร์ทั้งๆที่ฟาคุนโดโบนาโนเต้เนี่ยยิงให้ทีมออกนำไปก่อนด้วยนะครับจากนั้นก็โดนรูปแบบเดิมๆโดนการเจาะจากทางด้านข้างอีกแล้วนะอีกสองประตูก็เหมือนวันที่เจออาร์เซนอลในเกมที่แพ้ไป โดนจังหวะสวนกลับอีกสองประตูหวังว่ารุดฟานนิสลอยครับน่าจะมองเห็นว่าจะรับมือยังไงกับลูกทีมของโทมัสแฟรงก์ก็เปลี่ยนจากถ้าโดนโต้กลับแบบนี้แสดงว่าเราแลกเยอะเกินไปหรือเปล่าลองตั้งรับลึกและ counter attack เป็นการแบบเอาเกลือจิ้มเกลือแบบนี้จะดีหรือเปล่านะเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่ารุดฟานนิสลอยจะทำอย่างไรส่วนเกมที่สามครับจะต้องบุกไปเยือนขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดถ้าหากจำกันได้ครับการเจอกับเวสต์แฮมเนี่ยนี่คือเกมแรกเกมเดบิวต์ของรุดฟานนิสลอยในการคุมบังเหียนจิ้งจอกสยามก่อนเก็บชัยชนะได้อย่างงดงามจากจังหวะสวนกลับของเจมี่วาร์ดี้ครับลูกที่สองก็เป็นการประสานงานของเคซี่แมคคาเทียกับเบลาเอคานูตแล้วก็ปิดท้ายด้วยลูกยิงของพัสสันดักกา สิ่งที่เราเห็นในเกมนั้นก็คือเกมแรกมาเลยไงนักเตะสู้มากนักเตะใจแบบให้รุดฟานนิสลอยเต็มที่ครับพัสสันดักกาไม่เคยกล้าเล่นกล้าลุยก็ยังทำได้ยังลากเข้าไปยิงได้อย่างสวยงามเคท้ายเกมโดนประตูตีไข่แตกจากลูก set piece เหมือนเดิมเลยครับนิคลาสฟูคุกหม่งเข้าไปแต่ว่าสกอร์ตอนนั้นก็ดีพอที่ทำให้นิสลอยนั้นเปิดตัวด้วยชัยชนะ การเสียประตูจากลูก set piece ก็ยังคงเป็นปัญหานะครับการโดนเจาะจากทางด้านข้างก็ยังคงเป็นปัญหาแต่มันมีสิ่งดีที่เราเห็นในวันที่เจอกับเวสต์แฮมครับการเล่นเกมลุกใส่คู่ต่อสู้ การส่งเคซี่แมคคาเทีย ลงไปการส่งฟาคุนโดโบนานอเต้ลงไปพร้อมกันกับเบลาเอคานูตเนี่ยพลังหนุ่มในเกมรุกเนี่ยครับผมก็ยังอยากเห็นแบบนั้นนะการมี เอ็น ดี ดี มาคุมจังหวะซึ่งมันเห็นแล้วครับวันที่เจอแมนยูแล้วมี เอ็น ดี ดี กองกลางมันดีกว่าดีกว่าตัวที่มีในปัจจุบันที่ลงเล่นอย่างสคิปอย่างแฮร์รี่วิงที่หลังๆก็หายจากเกมไปบ่อยมากๆครับ แล้วเวลาที่ทีมเป็นพลังหนุ่มเนี่ยเวลาเล่นเกมรับเนี่ยปีกเขาลงมาช่วยได้อย่างรวดเร็ว เอ่อปีกลงมาช่วยได้อย่างรวดเร็วเราจะเห็นเลยครับว่าเกมที่เจอกับเวสต์แฮมเนี่ยที่ชนะได้เนี่ยเพราะคุณไม่โดนเจาะทางด้านข้างเพราะปีกนั้นลงมาช่วยได้ น่าแปลกใจที่หลังจากนั้นรุดฟานนิสลอยกลับไม่ค่อยบุกใส่คู่ต่อสู้เหมือนนัดแรกเหมือนนัดที่แกเดบิวต์ ก็น่าสนใจครับว่าบอสรุดฟานนิสลอยเนี่ยจะจัดตัวยังไง ซึ่งสามเกมนี้ครับมันไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับทั้งรูปแบบแล้วก็วิธีการเล่นเพราะเป็นการเจอกันของโค้ชคนละคนครับสองนัดแรกที่เจอกับอาร์เซนอลและเบรนท์ฟอร์ดคนที่เจอกับอาร์เตต้าและโทมัสแฟรงค์นั้นคือสตีฟคูเปอร์ครับ ส่วนเกมที่ชนะเวสต์แฮมวันนั้นโค้ชคือลูเปเตกีครับแต่วันนี้นั้นคือแกรมพอตเตอร์ซึ่งเราไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะออกมาเหมือนกันหรือเปล่าครับก็น่าสนใจครับว่าสามเกมนี้ทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นั้นจะเก็บได้กี่แต้มส่วนเพื่อนๆพี่ๆจิ้งจอกสยามครับคิดเห็นอย่างไรร่วมพูดคุยกันหน่อยครับถ้าพูดคุยกันแล้วไม่จุใจคืนนี้มา คุยกันยาวๆครับสนทนาภาษาจิ้งจอกกันหนึ่งชั่วโมงเต็มกับการไลฟ์สดหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นกำลังใจกับแฟนเลสเตอร์เป็นกำลังใจให้กับรุดฟานนิสลอยนะครับสาวกจิ้งจอกสยามครับอีกไม่กี่นัดแหละจะได้รู้กันว่าจะอยู่หรือไปครับผู้บริหารไม่สนับสนุนรุดฟานนิสลอยบอกว่าสู้ต่อผมเชื่อว่าแฟนบอลก็คงจะสู้ต่อเหมือนกันคลิปนี้ประมาณนี้ครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ